สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วค่ะ สำหรับครั้งนี้นะคะ คุณครูมีเรื่องเกี่ยวกับอักษรนำมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากรู้ใช่ไหมคะว่าอักษรนำเป็นยังไง เราไปเรียนกันเลยนะคะ สำหรับเนื้อหาในบทเรียนนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้ ดังนี้นะคะ ความหมายของอักษรนำ อักษรนำที่ออกเสียงสระอะ อักษรนำที่มีหอหีบนำ อักษรนำที่มีออ่างนำ และแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักอักษรนำกันก่อนนะคะ คำที่มีอักษรนำคือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกัน อ่านออกเสียงวรรณยุกต์ของคำตามเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกที่เป็นตัวนำนะคะ คุณครูมีตัวอย่างอักษรนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ เช่นคำว่าขนมค่ะ อ่านว่า ขนม จะมีตัวนำและตัวตามนะคะ ตัวนำจะใช้ตัวสีแดงเห็นไหมคะ คำว่าขนมตัวนำก็คือขอไข่ ตัวตามนะคะ จะเป็นนอหนูกับมอม้านะคะ จะอ่านออกเสียง สระอะครึ่งเสียงนะคะ แล้วตัวตามก็จะอ่านออกเสียงเหมือนมี หอหีบนำอยู่ข้างหน้านะคะ จะอ่านว่าขนมค่ะ คำที่สองนะคะ เป็นคำอักษรนำเช่นกันค่ะ คำว่าหนอน อ่านว่าหนอนค่ะ ตัวนำคือหอหีบนะคะ ส่วนตัวตามก็คือ นอหนูออ่าง นอหนูนะคะ จะอ่านออกเสียงหอหีบนำนะคะ อ่านว่าหนอนค่ะ ตัวอย่างคำอักษรนำ คำว่าถนนค่ะ อ่านว่าถนนนะคะ คำว่าแหวนค่ะ อ่านว่า แหวน มีตัวนำแล้วก็ตัวตามเช่นกันนะคะ อ่าทีนี้เรามาพิจารณาดูแต่ละคำนะคะ ดูตัวแรกก่อนนะคะคำแรกคือถนนนะคะคำว่าถนน จะมีถอถุงใช่ไหมคะเป็นตัวนำ แล้วตัวตามจะเป็นนอหนูสองตัวนะคะ ก็จะอ่านออกเสียงสระอะครึ่งเสียงในตัวนำนะคะตัวตามก็จะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำนะคะ ก็จะอ่านว่าถนนค่ะถออะถะ หอนออุนอหนนอ่านว่าถนนค่ะคำที่สองคำว่าแหวนค่ะ มีหอหีบนำนะคะเป็นตัวนำตัวตามจะเป็นสระแอวอแหวนและก็นอหนูนะคะ อ่านออกเสียงว่าแหวนค่ะหอวอแอนอแหวนนะคะอ่านแบบนี้นะคะเด็กๆ เรามารู้จักลักษณะของอักษรนำกันก่อนนะคะคำที่มีอักษรนำจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะคือ ลักษณะที่หนึ่งนะคะคำที่มีอักษรนำแล้วต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นเสียงสระอะนะคะ หรือที่เราจะเรียกว่า อักษรนำ ที่ออกเสียงสองพยางค์ก็ได้ค่ะหรือจะเรียกว่า หอนำสองพยางค์ก็ได้ค่ะ ซึ่งพยัญชนะตัวแรกจะออกเสียง สระอะกึ่งเสียงพยัญชนะตัวหลังจะออกเสียงเหมือนมีหอนำนะคะตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า องุ่นอ่านว่า องุ่นค่ะ คำว่าฉลามอ่านว่าฉลามค่ะ คำว่าขนม อ่านว่าขนมค่ะ ตัวอย่างของคำอักษรนำหอนำสองพยางค์ ต่อไปนะคะเช่นคำว่า สมองอ่านว่า สมอง ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง ตลาดอ่านว่า ตลาดค่ะ เรามาฝึกสะกดคำที่มีอักษรนำอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวแรกเป็นเสียงสระอะกันนะคะ เด็กๆอ่านพร้อมคุณครูเลยนะคะ จมูก จรวด ตะวาด ตลาด ตลก ตลอด ตวัด ปรัด ปรอด อราม อร่อย องุ่น เด็กๆมาดูตัวอย่างคำนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างคำว่าจมูกนะคะ ตัวหนังสือสีแดงจะเป็นตัวนำ ส่วนตัวหนังสือสีดำจะเป็นตัวตามนะคะ ตัวนำนะคะ จะอ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะกึ่งเสียงนะคะ คำนี้จะอ่านว่าจออะจะนะคะ ส่วนพยางค์ที่สองนะคะ จะอ่านออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำนะคะ คำนี้ต้องอ่านว่า หอมออูกอมูกนะคะ เพราะฉะนั้นคำนี้จะจึงจะต้องอ่านว่าจะมูกค่ะ ให้มีเสียงสระอะกึ่งเสียงแล้วก็มีเสียงหอหีบนำนะคะ ลักษณะของอักษรนำลักษณะที่สองคือคำที่มีอักษรนำแบบหอนำอักษรต่ำค่ะ เช่นคำว่า ไหว้ อ่านว่า ไหว้ คำว่า หมอน อ่านว่า หมอน คำว่า หนาว อ่านว่า หนาว เรามาสะกดคำพร้อมกันนะคะ คำแรกนะคะ หอนำวอ หอวอ ไอไหว ไม้โท ไหว้ อ่านว่า ไหว้ คำที่สองนะคะ หอนำมอ หอมอ อนอ หมอน อ่านว่า หมอน คำที่สามนะคะ หอนำนอ หอนอ อาวอ หนาว อ่านว่า หนาวค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ คำว่าหมี อ่านว่า หมี คำว่า หนอน อ่านว่า หนอน คำว่า หนู อ่านว่า หนู คำที่มีอักษรนำแบบหอนำอักษรต่ำ หรือเราจะเรียกว่า คำที่เป็นอักษรนำหนึ่งพยางค์หรือพยางค์เดียวก็ได้นะคะ ลักษณะของคำเหล่านี้ จะเป็นคำอ่านและคำเขียนยังคงรูปเดิมนะคะ คำแรกจะเป็นหอนำมอนะคะ หอมออีหมี คำที่สองจะเป็นหอนำนอ จะอ่านว่า หอนออนอหนอนนะคะ คำที่สามจะเป็นหอนำนอนะคะ หอนออูหนูค่ะ ตัวอย่างของคำที่มีหอนำหนึ่งพยางค์หรือออกเสียงพยางค์เดียว เช่นคำว่า หงอน หงาย แหงน แหวน หญิง ใหญ่ ย่า หนู หนัก หมอ หมา หมอก หมาย หยุด หยด หรูหรา คำเหล่านี้จะออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ คำเหล่านี้จะออกเสียงพยางค์เดียว และมีหอหีบเป็นอักษรนำแต่ไม่ออกเสียง แต่จะออกเสียงที่อักษรตัวหลังนะคะ คำแรกนะคะ ยกตัวอย่างคำว่าหงอนนะคะ จะเป็นอักษรนำคือ หอนำงอนะคะ จะอ่านออกเสียงเป็นหองอ อ นอ หงอน เป็นต้นค่ะ ลักษณะต่อไปของคำอักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ คือคำที่มีออ่างนำยอยักษ์ แต่ไม่ออกเสียงสระอะ ในภาษาไทยมีสี่คำด้วยกันค่ะ จำไม่ง่ายค่ะเด็กๆ คำแรกนะคะ คำว่าอย่า คำที่สอง คำว่าอยู่ คำที่สาม คำว่าอย่าง คำที่สี่ คำว่าอยาก นะคะ เด็กๆจะมาสังเกตดูคำเหล่านี้จะไม่ออกเสียงสระอะนะคะ แต่จะออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำนะคะ คำแรกนะคะ เรามาสะกดพร้อมกันค่ะ อย่า อ่านว่า อย่า สะกดตามนี้นะคะ หอ ยอ อา หยา ไม้เอก อย่า คำที่สอง คำว่าอยู่ สะกดตามนี้ค่ะ หอ ยอ อู อยู่ ไม้เอก อยู่ คำที่สาม สะกดตามนี้นะคะ หอ ยอ อา งอ หยาง ไม้เอก อย่าง คำที่สี่ คำว่าอยาก สะกดตามนี้นะคะ หอ ยอ อากอ อยากนะคะจำง่ายๆนะคะเด็กๆ อย่า อยู่ อย่าง อยากค่ะ เป็นคำอักษรนำที่เป็นตัวออ่างนำยอยักษ์แต่ไม่ออกเสียงสระอะ แต่จะออกเสียงเหมือนมีหอหีบนำนะคะ วิธีการอ่านสะกดคำที่มีอักษรนำเช่น ถนน อ่านว่า ถอ อะ ถะ หอ นอ โอ นอ หนน อ่านว่า ถนน ฉลาด อ่านว่า ฉอ อะ ฉะ หอ ลอ อา ดอ ลาด อ่านว่า ฉลาด อย่าง อ่านว่า อ ยอ อางอ หยาง ไม้เอก อย่าง อ่านว่า อย่าง หวาน อ่านว่า หอ วอ อานอ หวาน อ่านว่า หวาน สลิด อ่านว่า สอ อะ สะ หอ ลอ อิ ดอ ลิด อ่านว่า สลิด ฉลาม อ่านว่า ฉอ อะ ฉะ หอ ลอ อามอ หลาม อ่านว่า ฉลาม อยู่ อ่านว่า อ ยอ อู ยู ไม้เอก อยู่ อ่านว่า อยู่ แหวน อ่านว่า หอ วอ แอ นอ แหวน อ่านว่า แหวน กิจกรรมท้ายบทเรียนเรื่องอักษรนำ ให้เด็กๆดูจากรูปภาพแล้วก็ให้หาอักษรที่หายไปนะคะ และอ่านสะกดคำให้ถูกต้องด้วยค่ะ คำนี้ดูจากรูปแล้วน่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ เป็นคำว่าสมอนะคะ ก็คือสมอเรือนั่นเองค่ะ อ่านสะกดคำพร้อมกันนะคะ สออะสะ หอ มอ อ หมอ อ่านว่าสมอค่ะ ตัวอย่างคำอักษรนำต่อไปนะคะ เด็กๆดูจากรูปภาพแล้วนะคะ อักษรที่หายไปน่าจะเป็นอักษรตัวไหนคะ เก่งมากค่ะ ยอยักษ์นะคะที่หายไป เรามาอ่านสะกดคำพร้อมกันคำว่าอย่านะคะ หอ ยอ อา หยา ไม้เอก อย่าค่ะ คำใดที่เป็นอักษรนำบ้างนะคะ ถ้าใครตอบถูกนะคะ จะมีเสียงเฮและตบมือด้วยนะคะ ดูดีๆนะคะ คำไหนที่เป็นอักษรนำค่ะ เฉลยนะคะ ใช่ค่ะ คำว่าหวาน คำว่าถลอก คำว่าอยู่ค่ะ คำว่าห้ามไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคำว่าห้ามเป็นหอนำสระอานะคะ ต้องเป็นหอนำพยัญชนะเท่านั้นนะคะ ถึงจะเป็นอักษรนำนะคะ ต่อไปนะคะ คำใดคือคำที่มีออ่างนำนะคะ ซึ่งในภาษาไทยของเราจะมีแค่สี่คำเท่านั้นนะคะ เด็กๆมาทบทวนกันนะคะ ถ้าใครตอบถูกจะมีเสียงเฮนะคะ เฉลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีคำว่าอย่า อยู่ อย่าง แล้วคำว่าอายไม่ใช่นะคะ คำที่สี่จะต้องเป็นคำว่าอยากค่ะ อย่า อยู่ อย่าง อยาก มีสี่คำค่ะ คำว่าอายไม่ใช่นะคะ เด็กๆฝึกอ่านประโยคนี้ดูนะคะ ซึ่งในประโยคนี้จะมีคำที่เป็นอักษรนำซ่อนอยู่นะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่ามีคำอะไรบ้าง แล้วเราไปตอบคำถามคุณครูในการพบปะการประชุมกันในรอบหกโมงเย็นของวันนี้นะคะ แล้วเราไปคุยกันเรื่องอักษรนำในประโยคนี้กันนะคะเด็กๆ หนึ่ง ไปซื้อขนม ทองหยิบทองหยอดที่ร้านป้าสมรและไปซื้อปลาสลิดที่ตลาดท้ายหมู่บ้าน เด็กๆหาให้เจอนะคะ คำไหนบ้างที่เป็นอักษรนำค่ะ ประโยคที่สองต่อไปนะคะ ป้าสมรซื้อหมอนกับตุ๊กตาหมีและตุ๊กตาฉลามมาจากตลาด เอามาซักจนสะอาดจะได้ใช้ไปตลอดนะคะ สังเกตดูนะคะว่ามีกี่คำนะคะ คำที่เป็นอักษรนำนะคะ แล้วไปตอบคำถามครูในเย็นวันนี้นะจ๊ะ เช่นเคยค่ะ งานที่มอบหมายในครั้งที่ สิบสอง นี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนวิชาภาษาไทย อ่านออกเขียนได้ในหน้า แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบหก นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทำนะคะ เพื่อทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนมานะคะ จบบทเรียนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูหนิงหนิงสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ